สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพชรรามาทุกคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญของผมใครที่เป็นสาวก D2B วันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือแดนครับซึ่งมีผลงานมากมายทั้งงานเพลงและงานภาพยนตร์รวมถึงละครด้วยจากวันนี้เป็นต้นไปการเติบโตของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามในคืนนี้ครับ
จะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดี แต่เธอทำไมไม่แค่หัวใจผู้ชายคนนี้ ทำอย่างกับไม่มีฉันในสายตา เขาสนิทขนาดไหนเธอถึงต้องเอาใจ อะไรนักหนา หรือตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เห็นหรือเปล่า เห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน ไม่อยากทำตัวระแวงวุ่นวายมันไว้วัน เมื่อคนเราคบกันก็อยากเชื่อใจ แต่หลับตาลงก็คงเห็นภาพของเธอกับใคร สะกิดที่หัวใจมันเจ็บเรื่อยมา ก็เขาสนิทขนาดไหนเธอถึงต้องเอาใจ อะไรนักหนา หรือตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เห็นหรือเปล่าเห็นตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรา ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ก็เห็นหรือเปล่า เห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ก็เห็นหรือเปล่าเห็นตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญคืนนี้นะครับเป็นทั้งโอ้โห เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ นักร้องนักแสดงเขาเรียกว่าขายดีไม่มีตกแดนวรเวชดานุวงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
ครับ
เพลงแรกที่ร้องไปจำได้ไหมเพลงอะไร โอ้หันมาสัมภาษณ์ เหล่าบรรดาสาวกดีกว่า
ดีกว่า สัมภาษณ์ผมเนี่ย
กี่ปีแล้วครับ นี่รู้กับทุกเรื่องเลยนะฮะ
ครับ
ตามกันมากี่ปีแล้วครับคนนี้กี่ปีแล้ว13 ปีนะครับกี่ปีแล้วครับเพลงนี้เอาจริงๆศิลปิน
ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ13ครับ ก็ไม่ต้องถามเรื่องอายุแล้วกันนะครับเอาเรื่องปีทำงานแล้วกันครับครับ
ปีทำงาน 13 ปีเพลงนี้เปรียบเสมือนเป็นเพลงกำเนิดแจ้งเกิดเลย
ครับ
ของแดนเลยถูก
เป็นเพลงแรกเลยครับเป็นเพลงแรกที่แฟนๆเพลงจะได้ยินแล้วก็ที่ผมมีโอกาสได้ร้องเต็มๆครับ
ครับ ก่อนร้องเพลงนี้กับหลังร้องเพลงนี้ในเมื่อ13 ปีที่แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
แค่รู้สึกว่าแบบกำลังจะได้มีเพลงของตัวเองแล้วเท่านั้นเองครับ
นั่นคือก่อนแต่พอหลังปล่อยไปปั๊บ
ก่อน ครับ
มันเหมือนปล่อยกระสวยยานอวกาศขึ้นดวงจันทร์เลยนะ
ครับ
มันเปี้ยงมากเลยตกใจไหม
ฮะ พอเราเป็น B2B ใช่ป่ะครับ
ครับ
ก็มีรายการนู้นรายการนี้ให้ไปถ่ายทำขี่เจ็ตสกีไปอะไรเงี้ยแล้วฟรีหมดเลยไงครับโอ้โหดีอ่ะ
คล้อยตามและกลายเป็นนักแสดงในที่สุดได้
เขาบอกให้เราทำครับ จริงๆครับ
ยากไหม
ให้เราไปถ่ายละครใช่ครับแล้วก็เงินจ่ายตรงเวลาเราก็โอเคแล้วครับ
<laughs>
ก็ให้ฉันได้ใช้ หัวใจ